Hello, ladies and gentlemen, welcome to ชิงร้อยชิงล้าน ปัญญามาอยู่เหรอ แอนแกงสามชา
มาอย่างเดียว สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
แหม
ชิงร้อยชิงล้านครับไม่ต้องตกใจ
โอ้กำลังก่อสร้างกันอยู่แหมทำไมไม่ทำให้เสร็จก่อนล่ะ
โอ้โห เรื่องมันยาวเรื่องมันเยอะแยะมากมายเลย แต่มาพบท่านผู้ชมก่อน
ค่ะ
นะฮะ
เกี่ยวกันนี่แหละนะคะ
นะเราทางนี้ด้วยนะฮะผู้ร่วมรายการของเราสามท่านรอพร้อมครับ
อ่ะ อันนี้โอ้โหจากเพลงครั้งแรกคงเคยได้ยินกันครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
บี เค พี เอ็น ค่ะ
นี่
ใหม่นะอาจจะเพลงแล้วเป็นภาพยนตร์เลยโอ้โหชื่อ
เดี๋ยวนี้เรื่องอะไรกันฮะ
ศพไม่เงียบ
โอ้โห
ศพมันคงพูดแหละ มันไม่นอนเฉยๆ
อันนี้คงจะปากจัดมากเลยนะศพไม่เงียบ
นะศพไม่เงียบไปดูกันแก้วซาซ่าค่ะ
อืมนะ
เห็นหน้าอย่างนี้ก็ต้องไม่เงียบอยู่แล้วแหละ
เออน่าจะเป็นอย่างนั้นนะไปชมกันได้
นะคะ อ่ะ
อ่ะ
อันนี้จากละครทวิภพทำอีกแล้ว
โอ้
ทำกี่ทีคนก็ดูนะคะคุณเอเชิญยิ้มค่ะ
ใครครับอ้อ
ทำกี่ทีก็ดังทำกี่ทีก็ดัง
อ่ะมาถึงเรื่องราวของเรา
อันนี้เกี่ยวกับเกี่ยวนี้ไหมฮะ
นี่แหละสิ่งนี้แหละ
ค่ะ
ชีวิตแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ชีวิตของผู้ที่มีคฤหาสน์มีบ้านมีตึกรามบ้านช่องก็ต้องมีชีวิตของกลุ่มคนกลุ่มนี้มาช่วยทำกรรมกร
เออ แตกต่างเออใช่ ก่อนที่จะได้อยู่ต้องเป็นอย่างนี้ก่อน
มาอยู่อย่างนี้ก่อนแล้วชีวิตของเขาเนี่ยโอ้โหก็เป็นชีวิตวันนี้จะตีแผ่ชีวิตของพวกเขา
นะคะค่ะ ผู้ใช้แรงงาน
จะมีผู้ที่จะมี ผู้ที่อยู่เหนือกับเขากลุ่มพวกเขากลุ่มรังแกเขา
อืม
ใช้แรงงานนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการรวมหลากหลายรสชาติบูเศร้า
ค่ะ โอ้โห
ตลกคลอน้ำตา
มีครบรถมีครบรถ
โอ้โห แล้วสุดท้ายจะลงเอยเป็นอย่างไร
โอ้โหชื่อ
น่าสนใจ
ชื่อเรื่องว่าอะไรคะ
ชื่อเรื่องตอนนี้โอ้โหเขากำลังดังเหลือเกิน
ค่ะ
บักแมนครับ
อุ้ยบักแมน
บักแมนเจ้าเพื่อนยากเฉลย
เป็นคนอีสานมาทำงานในเมืองหลวงยังไม่มีแฟน ที่ ที่ไม่มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีใครมาจีบนะ ที่ไม่มีเพราะว่าเลือก คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเอ่อถ้าไม่รวยก็อย่าเอา ก็เลยเลือก มาทำงานตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีห้าศูนย์น่ะจนห้าสี่ตอนนั้นตอนนั้นเงินเดือนเจ็ดร้อยสี่ปีแล้วสี่ปีแล้วที่ทำงานก็เจ็ดร้อย สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอย ร้องไปเรื่อยเพราะว่ามีคนแอบชอบเยอะ กำลังจะกลับบ้านแล้วล่ะ จริงๆแล้วดูดีๆเป็นคนหน้าตาดีแต่แต่งหน้าไม่เป็น จริงๆแล้วเป็นคนที่ดูดีๆก็น่ารักค่ะ
เอ้า ทำไมไม่ล้มอ่ะ
เฮ้ย พี่เป็นใครอ่ะมาทำอะไรทำไมถึงมา
เป็นพระเอกมั้ง
แต่งตัวนี้น่าจะรู้ กลับบ้านคนเดียวไม่กลัวเหรอจ๊ะ
ออก จ้า
รู้ตัวหรือเปล่าว่าน่ารักอ่ะ
ถ้าบอกว่าน่ารัก หนูน่ารักมาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
ที่บ้านที่บ้านมีกระจกป่ะ
ทุบทิ้งหมดเลยค่ะ พี่สองคนต้องการอะไรอ่ะ
มีของมีค่าส่งไม้หมด
ของเดี๋ยวอะไรนะ
ของมีค่าส่งมาให้หมด
ก็หนูนี่ไง
เพื่อนที่โรงงานไม่เคยทักมั้งเหรอ
ทักว่าอะไร
ทักว่าเหมือนปวกเนี่ย
อ๋ออ๋อไม่เคยทักค่ะเพราะว่าเพื่อนที่โรงงานก็หน้าเหมือนหนูหมดเลย
อย่าเล่นเล่นเอาของมา
อ๋อพี่คะพี่คะพี่คะ
ส่งมา
เอากระเป๋ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นหนูขอพี่เลยพี่อย่าข่มขืนหนูนะ หนูเก็บไว้ให้สามีหนูค่ะ ถ้าพี่ทำวันนี้ถือว่าพี่กูเลยนะ
ส่งของมีค่ามา
ไอ้ไอ้
อยู่เฉยๆไม่ได้
ไอ้ไอ้พี่คะ พี่คะ
ยังอีก
ไอ้ไอ้ไอ้พี่คะพี่
โอ้ยพอแล้วเก่งเหลือเกิน จับมัน
เฮ้ยหยุด
ช่วยด้วย
นี่แกจะทำอะไรผู้หญิงคนนี้
ปล้นนะสิ
ขอกระเป๋าคืนแล้ว
อยากได้เข้าไป
ถ้ารักตัวกลัวฉันตายแล้วก็กลับไปซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมันจะมาฉันยังไงล่ะ
พูดพูดให้มันสงสารเรา
อ๋ออ๋ออ๋อ
คนไทยอย่าทะเลาะกันอย่ามีเรื่องกันเลย
อ๋อบอกใครเนี่ย
ก็คุยกับเธอไง
อ๋อโอเคโอเค
จะกลับหรือไม่กลับเฮ้ย
เป็นไงล่ะเป็น
ไม่กลับ
เฮ้ยเออ
ไงล่ะ
อะไร
นี่ต่อหน้าฉันแกตบผู้หญิงเหรอ
เออ
แล้วก็เดินเดินไปมันตบ
ก็มีคนมาช่วยแล้วอ่ะกลัวอะไรล่ะ
อยู่เฉยพิธีการเอง
เก่งนักเหรอ
อ้าว
เก่งนักเหรอ จับมันหมกปูนไปเลย
เฮ้ย
เก่งนักใช่ไหม
เฮ้ยอย่าทำเขาอย่าทำเขา
จับมันยังไม่เข็ด
เฮ้ยอย่าทำเขาอย่าทำเขา
เฮ้ย ย้ายที่ จะย้ายทำไมอ่ะ
อย่าทำเขานะ
มันไม่เกี่ยวกับย้ายที่หรอกเกี่ยวที่มันนี่แหละ จับมัน หมดเลย
อย่าทำเขา เฮ้ย
เฮ้ยตายแล้วเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ตัวใจร้ายไอ้ไอ้ไอ้ทำร้ายคนไม่มีทางสู้ไอ้ ไอ้โหด พี่ พี่ ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วเอ้ย
เฮ้ยบักแมน บักแมน บักแมน เฮ้ย ตื่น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  เฮ้ย แป๊บเดียวนี่น่าแกเปลี่ยนกัน เฮ้ยเฮ้ยนั่ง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  เฮ้ย แมน เฮ้ย
ฉันโดน ฉันโดนนักเลงที่นี่มันซ้อมเอา
ฮะ ตลกจริงไอ้แกเนี่ย เฮ้ยเป็นไรเพื่อน
ฉันไปช่วยเหลือผู้หญิง
แล้วใครมันทำแกวะจำหน้าได้ไหมเนี่ย
จำได้
นี่แกจำหน้าได้ด้วยเหรอ
จำได้
มากี่คนวะ
สองคนเอง
มันมากระทืบถึงนี่เลยเหรอ
เออ
เฮ้ยฉันว่า เราเลิกคบกันสักพักก่อนดีกว่า
ไม่ได้คิดไม่ได้คิดจะช่วยเพื่อนเลยเหรอ
ฉันไม่มั่นใจกลัวเข้ามาแกฉันโดนลูกหลงไปด้วย เฮ้ยไม่ได้ยังไงแกก็เพื่อนฉันเฮ้ยบักแมน
อืม
นี่วันนี้ถ้าแกไม่ไหวนะ ฮะก็พักผ่อนเลยเดี๋ยวฉันทำเอง
งานนะเสร็จไม่ทันหรอก เพราะปูนที่สั่งมามันไม่มีคุณภาพ
มันจะมีได้ไงอ่ะใครไปสั่งปูนที่กินกับหมากมา ว่าใครมันต้องแกล้งเราแน่เลยว่ะไอ้บักแมน
ใช่ แล้วก็ ลูกเมียแกที่อยู่บ้านนอกอ่ะ
โอ้ก็เหมือนเดิมมาแหละจะเอาอะไรกินทุกวันนี้นี่ถ้าไม่อยู่ในกรุงเทพตายเลยแย่เลย
ลูกกี่คนเนี่ย
แปดคน ลูกมันสงสัยจะหิวแล้วอ่ะไม่มีอะไรให้มันกินด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวมามานี่ลุงมานี่แล้วมาลุงมามา มาลุงมา ไปไปไป หวัดดีลุงลูกหวัดดีลุงก่อนลูกหวัดดี
ครับ
ดีครับชื่ออะไรลูกชื่ออะไรบอกลุงนี้ชื่ออะไร
ลูกพ่อ ชื่อพีมครับ
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
พีม
น้องพิมพ์
พิมพ์
ชื่ออะไร
น้องเคนโดครับ
น้องเคนโด
เคนโด ที่เองไปทำงานก่อสร้างที่เวียดนามนี่เหรอ
นี่แหละ
นี่เหรอลูกแกที่เวียดนามเหรอ
นี่ครับแม่มันหนีไปแล้วเหงียนสิ้นฟ้า
แล้วคนนี้ชื่ออะไรครับ
น้องครูครับ
น้องภู
มีลูกเยอะอย่ามีเลยเชื่อเนอะนะมันจะอดตายเนี่ยทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหว
โอ้โห
วันๆไม่ได้กินอะไรกันเลย
เนี่ยเราคอยคอยดูดูดีเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กลัวจะกินกันเองเลย
คุยกับลูกฉันนี่
เหรอ
ไปออกรายการมาแล้ว
รายการอะไรอ่ะ
อ้าวหนูน้อยกุยจู้ไง
เฮ้ย
นี่นี่
เฮ้ย
ลุงปัญญาเป็นคนไงลูก
แก่
คนแก่ ลุงลุงปัญญาใจดีไหมแก่วิชา
แก แก
ลงมายืนล่างลูกขำหัวผู้ใหญ่ลูก
โอ้ ยืนต้องพักใหญ่เพิ่งรู้สึกเหรอ
เอ้ย
เออเดี๋ยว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 
กินน้ำกินท่ากันลูกอ้าวกินน้ำเลย คนนี้เขาชอบไมเคิลแจ็คสันพูดไม่เก่งแต่เต้นอย่างนี้ฝรั่งยกนิ้วให้
เหรอ นิ้วโป้ง
อืม
โยนิโป้แปลว่าโป้งไม่รักกันแล้ว
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่เป็นนี่สองคนเลย
ได้อ่ะได้เลย สามเลยไหมสามเลยไหมอ่ะสามเลย
ว่าเขาบอกดุยดุย
ชอบเบาดุยดุย
แล้ว วันดูวันที่ดึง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 
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง หิวยังลูกหิวยังครับ
อยู่แล้วครับ
หิวแล้วลูกนะอาหารก็ไม่ค่อยจะมีให้ลูกกินเงินทองไม่ค่อยมีติดตัว
โอ
อยู่แล้วครับที่ลืมพูด
้
ลูกอ่ะ กินแบ่งแล้วก็แบ่งลุงเท่งด้วยลูกนะคนละกัดคนละนิดหน่อยหน่อยลูกนิดหน่อยพอนะนิดเดียวอ่าลูกอ่ะ พอเลยต้องแบ่งลุงเท่งด้วยลูก อ่าเอาลูกอาปากเลยลูกเดี๋ยวพ่อให้ อ่าแล้ว อ่ากัดดีๆลูกจะได้แบ่งลุงเขาด้วย ดีๆลูกเอาดีๆนะลูกเออ อ่าจะได้แบ่งลุงเขาด้วย อ่า
ถ้าไม่กินผมกินเอง ถ้าถ้าไม่กินผมกินเอง
อะไรลูก ไม่เอาลูกป้อนป้อนลุงป้อนลุงเท่งป้อนลุงเท่ง
อะไรนะ
ไม่เอา
ป้อนลุงเท่งหน่อยลูก
ไม่เอา
เคนโดป้อนลุงเท่งหน่อยอ่าป้อนลุงเท่งหน่อยลูกนะ
อะไรลูก ลุง
อย่าเอามืออย่าเอามือนี้ที่ลูกไปเอ้ยอย่าเอามือนี้ที่
ลุง
พอเลี้ยงเงี้ยตามมีตามเกิดว่ะเพื่อน
ถึงว่าลูกลูกแกแต่ละคนเหมือนกับเด็กขาดอาหารเนาะ
กินบ้างไม่ได้กินบ้างอ่ะ
เหรอ
เฮ้ยของแกนี้เอางี้ฉันให้แกหมดเลยให้ลุงลูกให้ลุงกิน เม็ดบัวพอดีนี่ฉันเก็บมาจากหลังบ้านไง กินกินกินเยอะกินเยอะ
เฮ้ยอร่อยดีอะ
อร่อยดิโอ้ เฮ้ย ไอ้แมน เฮ้ยอะไรแมน อะไรอ่ะบักแมน เฮ้ย อะไรเนี่ยเออ มานี่ลูกมานี่ลูกมานี่ลูก มานี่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 นั่งลงนั่งนั่งนั่ง นั่งลงนั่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 ง หน้ามืดตาลายอ่ะเฮ้ยไม่ไหวแล้วอีไม่สบายแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวนี้มานี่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 
เร็วฮ่าฮ่าเลย
มาทางนี้มานี่มานี่ทางนี้ลูก
เฮ้ยก็มา
ใครผายลมเป็นบ้างใครผายลมเป็นขึ้นไปผายลมให้
ผมด้วยผมด้วย
ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้
นี่ทำแบบนี้ดีกว่า